จัดอันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุดใครจะได้รางวัลรองเท้าทองคำไปครอบครองพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม จบลงด้วยการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์มาครองเป็นสมัยที่สามติดต่อกัน ขณะที่เออร์ลิงฮาแลนด์ครองตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดประจำฤดูกาลจากผลงานกดไปถึง สามสิบหก ประตู พร้อมทำสถิติใหม่ยิงได้เยอะสุดภายในฤดูกาลเดียวอีกด้วย ขณะที่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นี้ เรือใบสีฟ้าก็หวังจะเป็นทีมแรกที่คว้าแชมป์ได้ถึง สี่ สมัยติดต่อกัน ขณะที่เออร์ลิงฮาแลนด์ยังถูกยกให้เป็นตัวเต็งจะคว้าดาวซัลโวสมัยที่สองติดต่อกัน ส่วนผู้ท้าชิงตำแหน่งของฮาแลนด์ก็มีสองนักเตะอย่างซนฮึงมินและโมฮาเหม็ดซาลาห์เจ้าของตำแหน่งดาวซัลโวร่วมเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง กาเบรียลเชซุส หัวหอกอาร์เซนอล รวมถึงมาคัสแรชฟอร์ด แนวรุกตัวความหวังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟุตบอลสปอร์ต อัปเดตความเคลื่อนไหวอันดับดาวซัลโว พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ มาให้ทุกท่านรับทราบ เพื่อร่วมลุ้นและคอยให้กำลังใจนักเตะที่ท่านชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องพวกเราด้วยนะครับ อันดับที่หนึ่ง เออร์ลิงฮาแลนด์ ยิงไปแล้ว สิบสี่ ประตู อันดับที่สอง โมฮาเหม็ดซาลาห์ ยิงไปแล้ว สิบสอง ประตู อันดับที่สองร่วม โดมินิกโซลันกี้ ยิงไปแล้ว สิบสอง ประตู อันดับที่สี่ จารอดโบเว่น ยิงไปแล้ว สิบเอ็ด ประตู อันดับที่สี่ร่วม ซนฮึงมิน ยิงไปแล้ว สิบเอ็ด ประตู อันดับที่หก วังฮีชาน ยิงไปแล้ว สิบ ประตู อันดับที่เจ็ด โอลิวัตกิน ยิงไปแล้ว เก้า ประตู อันดับที่แปด อเล็กซานเดอร์ อิซัก ยิงไปแล้ว แปด ประตู อันดับที่เก้า คนที่หนึ่ง นิโคลัส แจ็กสัน ยิงไปแล้ว เจ็ด ประตู อันดับที่เก้า คนที่สอง ไบรอัน เอมบูโม ยิงไปแล้ว เจ็ด ประตู อันดับที่เก้า คนที่สาม คัลลัมวิลสัน ยิงไปแล้ว เจ็ด ประตู และคนสุดท้าย อันดับที่เก้า คนที่สี่ คริสวูด ยิงไปแล้ว เจ็ด ประตู ดาวซัลโวฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม คือใคร เออร์ลิงฮาแลนด์ กองหน้าตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผงาดคว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ไปครองด้วยการยิงไป สามสิบหก ประตู ตามมาด้วยอันดับที่สาม แฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ ที่ยิงได้ สามสิบ ประตู และปัจจุบันย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันดับที่สาม ไอแวนโทนี่ทำไป ยี่สิบ ประตู และน่าสนใจว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ดาวยิงชาวนอร์เวย์จะยังรักษาฟอร์มเก่งเหมือนเดิมได้อยู่หรือไม่ และเพื่อนๆคิดว่าดาวซัลโวฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ จะเป็นใคร มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ